สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโว่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านนะครับผมอาจจะง่วงง่วงซึมๆมันช่วงบ่ายหน่อยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมีคำถาม คิว เอ นะครับที่เราโพสต์ถามนะครับใน Facebook ใน YouTube นะครับผมเราก็คัดคำถามมาประมาณสักยี่สิบคำถามนะครับเพื่อที่จะมาตอบใน คิว เอ คลิปนี้นะครับผมก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่ามากว่าจะมาถึงจุดจุดนี้เหรอก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวผ่านร้าน
ใช่
ราดหน้า
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ ถ้าผ่านนะก็คือมันก็ผ่านมาเยอะแหละนู่นนี่นั่นไม่ว่าตั้งแต่เรียนมหาลัยก็เรียนไม่จบปวชนะครับปวชสามนะครับผมก็ก็ หกล้มคลุกคลานนะครับมาเรื่อยๆนะครับผมอ้าววันว่างๆก็นั่นแหละถ้าผ่านอะไรมาเยอะก็ผ่านเยอะมากถ้าให้เล่านี่ไม่จบหรอกเดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปนึงให้เลยพิเศษให้เลย เพราะว่ากว่าจะมาผ่านจุดๆนี้ก็คือแบบเยอะเหมือนกันแล้วก็กว่าจะมาเป็นอย่างนี้กว่าจะกลับมาเดินได้ก็คือผ่านมาเยอะเหมือนกันอยากเป็นนักแข่งเลยหนึ่งเลยต้องมีรถก่อนเลยสองมีตังค์อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยเพราะว่าถ้าไม่มีสองอันนี้คือแม่งเป็นไม่ได้เพราะว่ายากมากที่จะมีคนมาสนับสนุนเราโดยที่แบบเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยถ้าเราไม่เก่งแบบจริงๆนะมันก็จะยากเหมือนกันที่จะมีใครมา support เราแบบเต็มที่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องนี่แหละมีรถมีเงินทุนของตัวเองนะเพราะพี่นอยก็ทำเองก็ใช้เงินทุนของตัวเองเหมือนกันมึงเหงาเหรอไอ้สัตว์เขาอัดคลิปอยู่เนี่ย
ถ้าพี่นอยแข็งแรงแล้วจะกลับมาแข่งอีกไหมครับ
ถ้าแข็งแรงแล้วตอนนี้ก็แข็งแรงนะแข็งแรงปกติก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแต่ว่าจะกลับมาแข่งรถอีกไหมน่าจะไม่ได้แข่งแล้วแหละเพราะว่าแบบกลัวความเร็วไปแล้วกลัวแบบถ้าขี่มอไซค์ก็ยังจะกลัวอยู่เลยนะผมแต่ว่าถ้าจะแบบให้ขี่เล่นขี่อะไรเงี้ยขี่ออกทริปอาจจะขี่นะแต่ว่าถ้าขี่แข่งขี่ด้วยความเร็วอาจจะไม่ขี่ละเพราะว่ากลัวกลัวที่ต้องมาแบบอยู่อย่างนี้อีกนานๆอย่างเงี้ย
ขาพี่จะมีโอกาสกลับมาเดินได้อีกไหมครับ
อืมขาต้องบอกต้องบอกว่าพี่นอยเนี่ยมีปัญหาคือสันหลังหักนะครับผมหักแบบหักเลยนะผมแล้วก็ทีเนี้ยไอ้กระดูกที่มันหักอ่ะมันไปบาดเส้นประสาททำให้เส้นประสาทขาแม่งขาดเลยแล้วทำให้แบบขาพี่นอยเนี่ยเออตอนนี้ก็แบบยกได้แล้วนะเนี่ยยกได้ทำอะไรได้ยืนได้เดินได้แต่ว่าแบบมันยังเดินได้ไม่เต็มที่มันแบบเดินได้ไม่แข็งแรงแบบมั่นคงแต่ว่าจะกลับมาเดินได้ไหมก็คิดว่าน่าจะกลับมาเดินได้แหละก็สู้เต็มที่
ระหว่าง เอส พัน กับ อาร์ วัน ที่แต่งหมดไปกี่บาท
โอ้ถ้าสองคันนี้แต่งหมดไม่เยอะหรอกถ้าก่อนนั้นเนี่ยหมดเยอะเพราะว่าขายของแต่งออกไปเยอะแล้วเพราะไม่ได้ใช้ไงก็เลยขายขายออกไปตอนแรกมันจะเป็นชุด full carbon ใช่ไหม เอส พันอ่ะเออก็ขายออกไปเยอะแล้วแล้วก็ อาร์ วัน ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะทำแค่เบรกกับจานเบรกแล้วก็เกียร์โยงแล้ว quick shifter อะไรแค่นั้นแล้วก็พวก part คาร์บอนก็ประมาณ สองแสนกว่าบาทประมาณนี้อืมตอนลงแข่งครั้งแรกนั่นอยู่ประมาณอีกย้อนกลับไปประมาณสักสามปีนะเพราะว่าตอนนั้นคือขี่ ซี บี อาร์ พันแล้วก็แบบอยากจะขี่ในสนามก็เลยไปขี่ในสนามนะครับผมแต่ว่าก็ล้มก็เลยไม่ได้ขี่อีกเลยเพราะว่าแบบพอล้มปุ๊บตอนนั้นมันแบบยังไม่มีทักษะยังไม่มีอะไรคือแบบสักว่าแต่จะขี่มันก็เลยแบบล้มมันก็เลยพลาดแล้วก็แบบทำให้ไม่อยากแข่งไปแล้วก็จนพอมามี อาร์ วัน อีกนะครับผมก็มาแข่งนี่แหละเต็มตัว
เวลาพี่นอยท้อพี่นอยทำยังไงครับ
ท้อคุยกับแฟนมั้งแบบไม่รู้คุยกับพี่แอลก็คือแบบเหมือนมีอะไรก็จะพูดพูดพูดกับพี่แอลคือจะสนิทกับแอลมากก็แบบมีอะไรก็จะพูดระบายแล้วก็บอกความในใจว่าเป็นอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยก็แบบนั่นแหละก็มีเพื่อนคุยดีที่ดีที่ยังมีพี่แอลเป็นเพื่อนคุยนะผมก็ดีครับส่วนใครที่ท้อเหมือนพี่นอยนะผมก็แม่งแม่งต้องบอกว่ายากอะก็คือชีวิตแม่งก็ยากหมดทุกคนนั่นแหละแม่งไม่มีใครง่ายๆหรอกถ้ายอมแพ้แม่งก็แพ้ตั้งแต่วันเนี้ยแต่ถ้าแบบสู้มันก็มันก็ยังมีโอกาสที่จะชนะเออแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆเลยแม่งก็แพ้
ผมอยากรู้ว่าพี่นอยเดินได้แล้วแบบหายดีเลยนะสิ่งแรกที่พี่นอยจะทำคือ
เต้นเต้นเต้น
เต้นท่าอะไรครับ
กูจะไปผับก่อนเลยอันแรกไปเต้นแบบย่อให้ติดดินเลย <laughs> คือแม่งไม่ได้ไปเที่ยวผับแบบนานมากนะคือแบบถ้าทำได้ครั้งแรกคือแบบอยากจะเต้นอยากจะแบบจ้างแบบรถแห่มา อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แบบปิดซอยแล้วก็ปิดแบบปิดหมู่บ้านอะแบบอยู่บนอะเต้นเลย
พี่นอย พี่นอยอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้อายุยี่สิบสาม
ครับ อาร์ วัน เอ็ม แบตเสื่อมหรือยังครับพี่นอย
ยังยัง อาร์ วัน เอ็ม นี่เป็นแบตลิเธียมคือเป็นแบตแต่งแบตแบตสนามแต่ว่าไอ้คันนี้เป็นแบตเดิมคือตอนเนี้ยคันนี้แบตหมดคันนี้ยังใช้ได้อยู่เออคันนี้แบตหมด <laughs> จอดนานไปหน่อย
ข้อต่อไปเมื่อไหร่จะขอพี่แอลแต่งงานครับ
โอ้ตอนนี้จะขอพี่แอลแต่งงานคือแบบ จริงๆกะไว้ว่าอีกสองสักสองสามปีนะก็คือรอพี่แอลเรียนจบแล้วก็รอแบบมีตังเก็บสัก พักหนึ่งสัก ก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยค่อยแบบไปขอนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเอาเงินมาลงทุนเยอะทำนู่นทำนี่เยอะทำร้านทำอะไรเยอะก็เลยแบบไม่ค่อยมีตังค์เหลือเท่าไหร่ตังค์เที่ยวก็ไม่ค่อยมีนะผมก็เลยนั่นแหละรอให้มี อยู่ตัวสักพักหนึ่งก่อนให้มันนิ่งๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น
ดีครับน้องนอยพี่ใช้ตัว อี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ช่วยแนะนำท่อให้หน่อยครับผมเสียง นุ่มสุด
ถ้าตัวรถรุ่นนี้นะครับก็แนะนำว่าเป็นตัวทรงยาวนะครับจะเป็นตัว Daivo เอช พี นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเฉพาะปลายนะครับผมถ้าไม่ชอบเสียงดังเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นตัวนี้นะแต่ถ้าชอบลั่นๆเนี่ยก็ต้องเป็นพวก ซี คิว บี พวกอะไรพวกนั้นอ่ะก็จะเป็นแบบอีกแนวหนึ่งไปเลย
พี่ผมอยากได้เสื้อพี่นอยไดโว่ผมติดตามพี่มานานแล้ว
ถ้าอยากได้เสื้อนะง่ายๆเลยซื้อเสื้อเนี่ยซื้อที่ร้านได้เลยนะครับผมตอนนี้มันเจ็ดร้อยเก้าสิบตอนนี้ลดโปรโมชั่นเหลือหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับผมก็สั่งซื้อได้นะครับถ้าอยากได้อุดหนุนกันเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบพี่แอลเป็นคนขายนะครับผมอืม
ใครอาบน้ำให้พี่นอยเห็นหำหรือเปล่า
อาบเองนะจริงไอช่วงแรกอะช่วงแรกอะอาบไม่ได้เลยคือต้องเช็ดตัวอย่างเดียวคือพี่นอยนั่งไม่ได้เลยคือนั่งแบบนั่งแบบเนี้ยนั่งไม่ได้เลยคือแบบนอนอย่างเดียวเพราะว่าหลังมันยังไม่แข็งแรงแล้วมันก็ไม่กระดูกมันยังไม่ต่อเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบต้องนอนนะครับก็จะเป็นแบบเช็ดตัว แล้วก็ใส่แพมเพิร์สอะไรประมาณเนี้ยแบบช่วงนั้นแบบก็แย่เหมือนกันเพราะว่าฉี่เองก็ไม่ได้นะครับต้องสวนฉี่คือแบบแม่งโคตรลำบากแล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ำเวลาจะอึอย่างเงี้ยก็ต้องนอนอึนอนฉี่คือแบบคือแบบมันเป็นช่วงที่แบบพี่นอยถึงบอกว่าไม่อยากกลับไปแข่งรถอีกเพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นแบบเดิมอีกเนี่ยคือแม่งทรมานสุดๆเลยไอ้ช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าช่วงเนี้ยคือเข้าห้องน้ำเองอาบน้ำเองทำอะไรเองได้หมดแล้วทุกอย่างทำได้หมดแล้วตอนนี้คือแบบชินกับการที่อยู่แบบนี้ไปแล้วคือแบบเข้าห้องน้ำอาบน้ำกินข้าวไปข้างนอกมาทำงานอะไรคือแบบทำเองได้หมดละสบายๆ
พี่นอยว่างไหมอยากให้ไปรีวิวรถพี่เล
ต้องถามว่าพี่เลว่างไหมเพราะว่าพี่นอยว่างตลอดแต่ว่าพี่เลเหมือนจะติดงานนู่นติดงานนี่หลายรอบแล้วที่พี่นอยนัดแต่ว่าพี่เลแบบไม่ว่างนะครับผมเซ็งเซ็ง
ถ้ามีโอกาสจะไปไหมครับ
ถ้ามีโอกาสก็ไปแต่ถ้ามันยังไม่มีโอกาสทีทักหาคุยกันตลอดคุยกันทุกเดือนแต่ว่าก็ไม่ว่างกันตรงกันสักทีแบบยากเลยตามตัวยากมากเลยแต่ตอนแรกที่ขอถ่ายพี่นอยนะพี่นอยแล้วให้ถ่ายแบบชิวๆเลยแต่พอพี่นอยจะไปขอถ่ายบ้างนี่โอ้โหติดงานนู้นติดงานนี่ติดนั่นโอ้โหตั้งแต่แบบพี่เลซับห้าหมื่นมั้งตอนนี้แม่งล้านกว่าแล้วเขาก็จะเล่นตัวเป็นธรรมดาชิวๆ
เอส พัน กับ อาร์ วัน รักคันไหนมากกว่ากัน
รักคันไหนมากกันรัก อาร์ วัน มากกว่าอยู่แล้วเพราะว่า อาร์ วัน เป็นรถที่แบบชอบมากแล้วก็แบบเป็นรถในฝันที่แบบชอบมากๆแล้วก็แบบตอนนี้ก็ยังมีลังเลว่าจะขายเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ก็เลยแบบตอนนี้ยังทำใจไม่ได้จะขายแต่ว่ายังทำใจไม่ได้รักคันนี้มากกว่า
อยากได้นายกใหม่ต้องทำ ข้อต่อไปครับ ทำไมคนขับบิ๊กไบค์ต้องเปลี่ยนท่อเสียงดังๆครับ
มันก็อยู่ที่รสนิยมคนชอบนะจริงๆบางคนก็ชอบท่อเงียบก็มีนะก็เยอะเหมือนกันนะแต่คนชอบท่อดังนี่มันก็มันก็เป็นเอกลักษณ์ของรถเหมือนกันนะเวลาขับมาก็อยากให้คนรู้ว่าแบบเฮ้ยกูขี่มานะนู่นนี่นั่นมานะไม่ใช่มาแบบท่อเดิมฟี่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 แบบเบาๆเงียบๆเงี้ยบางคนมันก็ ไม่ชอบนะเออแต่มันก็เป็นสิ่งแรกได้เลยมั้งในการแต่งรถที่ควรจะเปลี่ยนนะผมเพราะว่าท่อเดิมมันเงียบมากแล้วเวลาเราขี่เนี่ยมันอันตรายแซงขวาแซงอะไรเงี้ยมันอันตราย รถรถยนต์ไม่ได้ยินไงเอออาการมีเสียงท่อเสียงอะไรรถมันก็อาจจะได้หลบทันนะ
พี่นอยอยากมีลูกไหมครับแล้วอยากมีตอนอายุเท่าไหร่แล้วอยากมีกี่คนสู้ๆครับหายไวๆ
ตอนนี้ก็อยากมีนะตอนนี้ก็อยากมีนะอยากได้ลูกสาวคือ พี่นอยมีตอนไหนก็ได้แต่ว่าตอนนี้พี่แอลยังเรียนไม่จบไงคือกะว่ารอพี่แอลเรียนจบก่อนแล้วก็ถ้ามีก็เนี่ยอยากมีลูกสาวเหมือนเหมือนพี่ต้นสายบันเทิงนี่แหละก็คือแบบ อยากได้ลูกสาวเพราะว่าในบ้านพี่นอยมีแต่ลูกชายหมดเลยก็คือมีน้องชาย สองคนแล้วอ่ะเออก็อยากมีน้องสาวสักคนหรือว่ามีลูกสาวสักคนนี่ครับ
พี่นอยขี่ อาร์ วัน เอ็ม ขี่ เอส พัน แล้วพี่นอยขี่ พี แอล ยังไงครับ
ขี่ก็ขี่เหมือนรถนั่นแหละมึงขี่ยังไงก็ขี่เหมือนกันนั่นแหละขี่เหมือนมึงขี่นั่นแหละ
เมื่อไหร่พี่จะหายและเดินได้อีกครั้ง อันนี้ผมให้กำลังใจนะครับ
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับใครที่ให้กำลังใจนะพี่นอยไปกดไลค์เอ่อกดหัวใจให้ตลอดเลยนะเวลาพี่นอยลงคลิปแล้วใครมาเม้นเม้นแรกครับเม้นสองครับเม้นสามครับหนึ่งแสนคนแรกมารวมกันตรงนี้อะไรเงี้ยพี่นอยไปกดหัวใจให้ตลอดเลยนะผมเพราะว่าพี่นอยนั่งอ่านเองนะเออลงเองแล้วก็นั่งอ่านเองตลอดนะครับผมก็ขอบคุณมากที่แบบเป็นกำลังใจนะครับเป็น เอฟ ซี จากลาวจาก ที่สปปลาวที่กัมพูชาอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาผมก็เห็นนะคือแบบก็ก็กดไลค์อยู่ประจำ
คำถามข้อสุดท้ายครับ อนาคตพี่นอยจะทำท่อทรงคลาสสิกออกมาขายไหมครับ
ส่งคลาสสิกน่าจะยังเลยครับเพราะว่าแบบ ไม่ใช่ทางไม่ใช่แนวแล้วพี่นอยก็ไม่ชอบเสียงด้วยปัจจัยหลักเลยที่ทำท่อออกมาคือแบบอยากฟังเสียงท่อตัวเองเวลาวิ่งบนถนนอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบพวกเอ่อคลาสสิกใส่นะพี่นอยเกรงว่ามันจะแบบเสียงอาจจะไม่ถูกใจนะ ก็เลยแบบไม่อยากทำนะผมก็จะทำเป็นแบบสี่สูบบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่นะอืมนั่นแหละก็เลยเป็นจุด ที่พี่นอยทำออกมานะครับคืออยากฟังเสียงท่อตัวเองบนถนนเท่านั้นเองอยากเห็นท่อตัวเองบนถนนอะไรเงี้ยคือแบบเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยปลื้มใจเฮ้ยไดโว่เว้ยเฮ้ยคนใส่ไดโว่เว้ยแม่งแบบรู้สึกดีไงเออนั่นแหละ นี่แหละ ใครอยากจะทำคลิป คิว เอ อีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะถามอะไรกวนส้นตีนพิมพ์มาได้เลยนะก็พยายามตอบนะแต่ว่าคำถามวันนี้เหมือนแบบเป็นแบบคำถามผู้ดีผู้ดีมานะครับผมก็เลยแบบยังไม่ถูกใจนะขอแบบกระแทกกระแทกหน่อยกับแบบแรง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 นะแบบเออคำถามกวนตีนกวนตีนอ่ะถามมาเหอะถามมาเหอะจริงๆพี่นอยเป็นคนแบบชิลๆสบายๆมากเลยเพราะฉะนั้นถามอะไรถามมาเลยคลิปต่อไปนะเดี๋ยวจะโพสต์อีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็เอ้ยไม่ไม่ต้องดีกว่าเอาใต้คลิปนี้เลยใครอยากรู้อยากถามอยากอะไรมึงมึงโพสต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็แบบเดี๋ยวจะคัดคัดมาแบบตัวเด็ดๆคัดมานะครับผมคลิปนี้ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ขอคลิปหน้าแก้มือนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเอ้ยเฮียเป็นที่อะไรเนี่ย อ๋อถ่ายรูปได้ครับพี่ได้ครับ ถ่ายที่หน้าจอดำไม่ไม่เปิดหน้าจอ โธ่ไปแล้วคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปวันว่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผม ไปละบ๊ายบาย